สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่AYAMA Capital นะคะจะเป็นคลิปแวนการ์ดดีนะคะ ภาษาไทยแวนการ์ดภาค Overdress นั่นเองก็จะเป็นการเจอกันระหว่าง deck สีเขียวค่ะ Stoicheia สายซอก้า และจะเป็น deck สีม่วงค่ะแบนจะเป็นตัวของ Dark State สายบาโลแมกเนตนั่นเองเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการเสริมของใน DBT 0 R DCP 02 2 deck นี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ
ชุบชุบโอเคครับเป็นบาโลแมกเนตเริ่มก่อนครับผม เปลี่ยน2ใบครับ
เสอง
นี่ครับ เริ่มก่อนตัวหนึ่ง ทิ้ง heal trigger ครับ และเป็นตัวของ Deep Sonicer skill ลง vanguard soul charge 1 soul charge ครับ จบ turn
เพิ่มจนหนึ่งค่ะ ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งเป็นออเดอร์ใบนี้แล้วกัน ride ค่ะ โซ่ตรวนแห่งความเครียดแค้น เริ่มหลังจั่วหนึ่ง skill ค่ะ soul blast หนึ่งค่ะ จั่วการ์ดสองใบ ถ้าไม่ทิ้งออเดอร์จะต้องทิ้งมือสองใบ ทิ้งปนหัวจัก
ครับ
battle ค่ะ 8,000 vanguard
No guard ครับ
ได้เช็ค critical ค่ะ ทั้งหมด van
โอ้ 2 damage ครับ กุ้งกุนาม critical ครับผลทั้งหมดกับ van
ผ่านค่ะ
เขาทำพิวัตรจั่ว1ใบครับ ทิ้ง critical trigger ครับ ride เป็นตัวของอิเล็กโตสปาร์ตัน แล้วก็ลงอิเล็กโตสปาร์ตันครับ เมื่อลง blast 1ครับ soul charge 2 ชาร์จฮิวแล้วก็บาโลแมกเนต คอเอ็กซ์เพลเลอร์ครับ battle เอ็กซ์เพลเลอร์โจมตี vanguard skill ของเอ็กซ์เพลเลอร์เมื่อตี vanguard soul charge 1 10,000ครับ
หนึ่ง damage critical ค่ะ ทั้งหมด vanguard
โอ้ van 10,000ครับได้เข้า
ปามิดเลยค่ะ
ได้เช็คครับ no trigger ครับ จบ turn เลย
stand จั่วหนึ่งใบ ทิ้งมือหนึ่งค่ะ ทิ้งเป็นใบนี้ มาล่าหัว
ครับผม
ride ค่ะ หยิบออเดอร์จากหลุมหนึ่งใบขึ้นมือ เลือกหยิบเป็นปนหัวจางขึ้นมือ call ค่ะ มาล่าหัว
โอเคครับได้
ค่า cost counter blast ของออเดอร์จะไม่ต้องจ่ายถ้าเป็น counter blast นะคะ จะลดลงหนึ่งไม่ใช่ไม่ต้องจ่ายปนหัวจัง soul blast หนึ่งชุบหลุมหนึ่งใบแล้วลงมาบวก5,000ชุบมาล่าหัวค่ะ
ครับผม
บวก5,000 skill มาล่าหัวของทั้งสองตัวค่ะ เล่นออเดอร์ turn นี้จะบวกอีก5,000
โอ้แปลว่าจะเป็นตัวตี13
13,000 vanguard
intercept 5,000ครับ
10,000 van
no guard ครับ
ได้เช็คค่ะ heal trigger heal ไม่ได้พลังให้ rear guard
1 damage ครับ critical ครับผลทั้งหมดกับ vanguard
28,000
ขอหมื่นเหรอ no guard เช่นกันครับ damage check ไม่มี trigger
ผ่าน turn ค่ะ
คาร์ดวิว stand and draw ทิ้ง draw trigger ครับ ride ครับเป็นบาโรแมกเนต skill ของ เอเล็กโตสปาร์ตันครับเอามือหนึ่งใบเข้า soul เราไปนี้เข้า soul ครับ จั่วหนึ่ง soul charge หนึ่งจั่วครับ soul charge ตอนนี้ soul มี9ใบ ลงครับคากิ skill ครับลงสนามมาเป็นบาโล soul charge 2ชาร์จ heal ชาร์จ cri ตอนนี้มี11ใบ12ใบไม่พอไม่เป็นไร battle ครับบาโลโจมตีใส่ vanguard counter blast หนึ่งครับ ผลเกิดตาม soul มี5ใบจั่วมี10ใบบวกหมื่นบวก cri 23,000 2 critical vanguard ครับ
ไม่ป้องกัน
twin drive first check no trigger second check front trigger ครับแถวหน้าบวกหมื่น
1 damage ค่ะไม่มี trigger 2 damage ค่ะไม่มี trigger
เอา Expeller โจมตีก่อนครับเมื่อตี soul charge หนึ่ง ตี vanguard นะ20,000 vanguard
การ15,000ค่ะ
อันนี้23,000 vanguard ครับ
การ15,000 28เอ้23 25
จบได้เลย
stand จั่วหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งออเดอร์ใบนี้ ride ซอก้า ถอยหลังลงมา ภาษาเวทอะไรดี เวทแล้วกัน counter blast หนึ่งของ vanguard ชุบหลุมหนึ่งใบ ชุบใบนี้ค่ะ
ได้ครับ
ไม่คิดก่อน ไม่บวกพลังอะไร ดันขึ้นหน้า battle เลย13 vanguard
ป้องกันด้วย front trigger ครับ33,000 2 drive เข้า
คีค่ะ
โอ้ย
ให้ข้างนี้ second check ค่ะไม่มี
โอเคครับ
18ค่ะ2คี
18 4 8 12ใบ นี่ต้องเสียมันจริงๆอันเนี้ย อ่ะป้องกันด้วย over trigger ครับ
16มีอากาศข้างนี้
ปล่อยเลยครับ
ผ่าน turn ค่ะ
เข้าเดินครับ stand จั่วหนึ่งใบ ไม่มี persona ครับ ลงคนนี้ แล้วก็ลง คากิวแล้วก็ soul charge 2ครับมันเป็นบาโล ตอนนี้จะมี soul ด้วยกัน14ใบ10 14ใบครับ skill ของวันนี้ counter blast 2ครับแถวหน้าได้5,000 แต่แค่ตัวที่อยู่เท่านั้นนะครับ battle ครับ 15,000 vanguard ถ้า hit จะได้ soul charge หนึ่ง
15,000 5,000 18,000
ครับเมื่อจบ battle ของใบนี้เมื่อตีแล้วเมื่อจบ battle ที่ตีแล้ว van เป็นบาโลแล้วเอาไม่ใช่เป็นบาโลแล้วมี soul เกิน10เอาเข้า soul หงายหนึ่ง damage 18,000 vanguard ครับ
15,000
บาโลแบ็กเนสโจมตี vanguard skill ของบาโลครับ counter blast หนึ่งตอนนี้มี soul 15ใบละจั่วหนึ่งก่อนบวกหมื่นบวกขี้จากนั้น soul 15นำ rear ทุกใบของผู้เล่นทุกฝ่ายเข้า soul ครับ
นี่แหละที่รอมานานในสูตรสักที
จากนั้น call soul 2ใบลงมาแล้วทุกตัวที่ call บวกคนละหมื่นครับผม call เป็นตรงนี้กับตัวนี้บวกคนละหมื่นครับบาโลจะเป็น28,000 2 critical ครับแล้วก็ skill ของ Deep Sonicer จะบวกอีกหมื่นมี soul เกิน10ใบ
มิดค่ะ เพราะโอเวอร์พีโอออกแล้ว
เป็นการออกที่เสียดายว่าการ18,000ไม่พอด้วยนะ twin drive ครับ first check PG second check ไม่มี trigger เลย20,000 vanguard ครับ hit มี text soul charge หนึ่ง
heal trigger พลัง vanguard
แล้วเขาบังคับชาร์จด้วยนะชาร์จครับเป็นออเดอร์ใหม่แล้วก็ skill เข้า soul หงายหนึ่ง damage โจมตีครับ28
1 damage ค่ะ ไม่มี trigger
จบเธอเลยครับผม
stand จั่วหนึ่งใบ persona ride ค่ะจั่วหนึ่ง
จบโซน่าเหรอ
แถวหน้าบวก10,000นี่เรามาไล่ออเดอร์ค่ะ ไม่ลดคอร์สใดๆทั้งสิ้น
โอ้แปลว่า
ประสานเวทค่ะ
ที่เล่นไม่ได้แปลว่ารอคอยสิ่งนี้อยู่สินะ
soul blast 2และ counter blast 1กับอีก soul blast 1เป็น counter blast 1 soul blast 3
ครับ
วันนี้มาจากมือวันนี้มาจากจอนี่บายโม่4ก่อน เปิด4คอนี่ทิ้ง แล้วก็ skill ของใบนี้ชุบหลุมได้2ใบเรียก retire rear guard บอกว่าเลือก rear guard ของผู้เล่นคนใดก็ได้ retire หนึ่งนั้นแล้วเลือกการ์ดที่มีเกรดเหมือนกับการ์ดที่โดน retire จาก drop และ call ค่ะ retire การ์ดที่เกรดเหมือนกับตัวที่ retire จาก drop ลงมา ถ้าเป็นถ้ามาจากการประสานเวทจะ call ได้2ตัวแทนซึ่งที่ย่ามาจากการประสานเวทได้2ตัว
โอ้เป็นหมาล่าหัวกับลายลายนะ
skill หนึ่ง counter blast ค่ะ ชุบหลุมได้1ตัว
ไอตัวที่คอจากออเดอร์มันจะบวก5,000ไหม
ใช่ออเดอร์บวก5,000ก่อน ก็จะมี PG กับตัวนี้ แล้วก็ skill หนึ่ง counter blast ชุบหลุม1ตัว ไม่นี่ค่ะ
แรงแรง
แล้วก็เฮเลนออเดอร์บวก5,000เล่นออเดอร์เทนนี่บวก5,000ของตัวนี้
แล้วก็ คนนี้บวก 2,000
บวกอีก 2,000 battle ค่ะ
ครับผม
19 29 34
ไหนๆก็ได้มาแล้วก็ perfect guard ครับทิ้ง draw trigger
Twin drive check ไม่มี trigger second check ฮิ critical trigger
โอ้ย
นี่เลย8 9 10 11 12 12บวก5มา17 17 18 19 19ใช่เนี่ยเอ้ยไม่ใช่12 12บวก5มา17 17 18 19 10 29แล้วพี่อาย่าหมื่นแล้วแป๊บหนึ่งนะ12บวก5,000 17 17บวก2,000จะเป็น19 29 39 2ขีค่ะ
ขังสินการครับทิ้ง
ตีเวียนค่ะ
no guard ครับ damage check ปุงน้ำครับ
ผ่านเถิด
เขาจะไปว่า stand and draw ไม่มี persona อีกแล้วต้องปิด turn นี้แล้ว ออเดอร์ครับถอนแยกพิเศษข้อคอครับจ่าย1 counter blast ทิ้งมือ1ทิ้งครับ soul charge 3ใบ1 2 3ครับจากนั้นถ้า soul พิวเกิน10สามารถนำการ์ดจาก soul 1ใบขึ้นมือได้ พิวเอาเป็นดีโซนิเกอร์ขึ้นมือครับ และ call เลย แล้วก็ call สปาร์ตันครับ skill ของดีโซนิเกอร์มี soul เกิน10บวก10,000 battle ครับ10,000ตี rear guard 18,000ตี vanguard ครับ บาโลแมกเนตโจมตีใส่ vanguard ครับ counter blast 1จั่ว1ครับ บวก10,000บวกคิ แล้วก็ด้วยผลจาก skill soul 15ขึ้นไป นำเลยทุกใบเข้า soul ครับของไปเลยทุกฝ่ายเลย จากนั้น call soul มา2ใบ call ทุกตัวที่ call บวกคนละหมื่นแล้วด้วย skill ของดีโซนิเกอร์บวกอีกหมื่นจะเป็นบวก20,000 23,000 2 critical vanguard ครับ
ได้หนึ่ง
Twin drive first check no trigger second check no trigger ครับ ได้ไม่ออก28,000 vanguard
ไม่มีปล่อย ไม่มาสักทีมังกร ค่ะก็จบไปแล้วค่ะสำหรับคลิปไฟระหว่างซอก้านะคะและบาลูแมกเนตก็เป็นบาลูแมกเนตชนะไปสำหรับทุกคนที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องอายามะด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะวันนี้พี่โอกับพี่ย่าขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย